あなたたちに危機が迫っています。
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งดูการ์ตูนจบเลยนะฮะ กันดั้มเวิลด์นะฮะ ก็คือมันก็เป็นเหมือนตัวการ์ตูนกันดั้มเล็กๆนะฮะ ก็ทำออกมาที่เรารู้จักพวกก่อนหน้านี้มันจะเป็นSD ที่เป็นพวกสามก๊กพวกอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็น SDW นะฮะหรือว่า SD World นะฮะ ก็คือว่าเป็นกันดั้มเวิลด์นะฮะ ก็ ประมาณนี้ก็คือเข้าไปดูการ์ตูน เอ้ยมันก็สนุกดีนะฮะ อ่ะ วันนี้ออกมาใหม่ 3 ตัว 1 2 3 นะนี่อยู่ ข้างหน้าทุกคนแหละครับ ออกมาเป็น number 1 number 2 number 3 นะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 2 นะครับผม เป็นโนบูนากะกันดั้มอีเปียนนะครับ นี่เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 1 นี่ อันนี้นี่เบอร์ 1 นะครับผม ก็จะเป็นตัว โวคุง Impulse นะครับผมนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตำรวจนะฮะ เฮ้ยดูการ์ตูนจบไปตำรวจแม่งโคตรเท่เลยทุกคนนะตัวนี้เป็นเซอร์เจียนนะครับผมบัสเตอร์ เท่ดีนะฮะ อ่ะ วันนี้ เราจะ มาแกะกล่องประกอบรีวิวเลยดีกว่า
Okay.
เฮียขอแยกเป็นตัวเพราะว่าจริงๆแล้วมันจริงๆอะมันไม่ได้กล่องใหญ่แต่คือว่าอยากจะทำรวมแต่คือว่าอยากจะทำให้มันเป็นตัวไปดีกว่านะฮะอ่ะอยู่ด้านหน้าแล้วครับก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะฮะ จะบอกก่อนว่า จะรีวิวตัวไหนดูเอาหงอคงก่อนละกันนะฮะ หงอคงอยู่หน้าทุกคนแล้วนี่ เท่ไหม SD Gundam World Heroes นะมี S ด้วยมี S ด้วย SDW Hero Wukong Impulse Gundam นี่กล่องมันก็เท่ๆอย่างนี้เลยนะราคาอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะฮะก็ถือว่า ไม่แพงนะฮะเป็น เบอร์01นี่เลยหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับผมด้านข้างเป็นแบบนี้ นะก็ไม่มีอะไรมากใกล้เคียงกันนะฮะนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ทุกคนเน่ หล่อไปเลยหล่อไปเลยหล่อไปเลยจริงๆนะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี option แปลงร่างอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าดูการ์ตูนจบไปไอ้หงอคงตัวเนี้ยมันเปิดมารู้สึกว่ามันตอนแรกเลยอ่ะมันตกมาจาก คือมันเป็นเหมือนดาวหางคือมาจากนอกโลกตกลงมาจากฟากฟ้ามาถึงก็อาละวาดเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็มีตำรวจด้วยไปปราบไป ทำอะไรคือมันทำมันเหมือนแบบมันเป็นโลกยุคใหม่อ่ะแล้วปรากฏว่า ไอ้ตำรวจไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ตำรวจตัวเนี้ยคือแม่งโคตรเท่เลยคือไอ้ตัว sergeant เลยเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนแบบว่ามันไปปราบแต่คือว่าหงอคงคือมันเป็นลิงไงปรากฏว่ามันไปไอ้เนี่ย ไปปีนตึกอะเหมือนกับ กิงคองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมีใช้เฮลิคอปเตอร์มีอะไรเงี้ยคือทำเหมือนเลียนแบบเหมือนหนังจริงอะไรเงี้ยก็เท่ดีเหมือนกันอ่ะเรามาดูกันวันนี้เราประกอบตัวนี้นะครับผมนะฮะWokongImpulse Gundam นะฮะดูจากข้างกล่องไปแล้วก็มาดูข้างในกันดีกว่านี่ แผงของมันนะครับ มีไม่ได้เยอะมากมี ถุงแยกออกมาทั้งหมดเนี่ย เป็น3ถุงนะฮะ เป็น3ถุงมีแผงก็จะมี part ใส นะครับทุกคนนี่เป็น part ใส นะอ๋อเฮ้ยมันมี option ที่มัน แปลงร่างเป็นลิงยักษ์ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดนะ นี่แล้วนี่เป็นพวก จุด เชื่อมยึดต่อของมันอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะของมันนะฮะก็ไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันแปลงร่างได้เปล่านะฮะแล้วก็นี่ คู่มือการประกอบของมัน มันก็มีเนื้อเรื่องอะไรของมันมามีบอกแผงว่าเป็นอะไรเป็นแผ่นพับนะครับทุกคน นี่ assembly ของมันเป็นแบบนี้ นะฮะการประกอบของมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับนี่ เป็นแบบนี้นี่ ประกอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ยเพื่อนๆ แผงมันก็จะมี1 2 3 4 5 6 7แผงนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้เฮ้ย เท่ดีว่ะราคา200 บาทนะกับเจ้าตัววูคงนี้นะฮะ SDW นะฮะเอ้า ไปประกอบกันดีกว่าทุกคนแล้วเดี๋ยวรีบประกอบแล้วรีบมาคุยกันนะฮะให้มันจบๆกันไปนะฮะแล้วก็จะได้รีวิวตัวต่อไปเอาไปประกอบกันหน่อยทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะจ๊ะไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ number 01 นะ SD Gundam World Hero นะครับผมนี่ตัวนี้เป็น WokongImpulse Gundam นะนี่อันนี้ประกอบร่างเต็มไปเลยนะครับผมที่มันเป็นเปลี่ยนร่างมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหัวของมันตัวของมันเนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างนี้แต่คือว่า option ของมันเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาใส่อยู่เนี่ยมือเนี่ย นะเนี่ยเห็นปะมือเนี่ยมันสามารถที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็เก็บไว้ที่ หูได้นะฮะแล้วก็หัวตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะออกมาได้นะตรงนี้ออกมาได้หมดเลยนี่ จ้าบไปเลยทีเดียวจ้าบไปเลยทีเดียวเฮียยังไม่ตัดเส้นนะครับแต่ติดติ๊กเกอร์เฉยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อจะไป ทำสีหรือแต้มสีอะไรประมาณนี้นะแต่บอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยทีเดียวกับตัวนี้นะในราคา200 บาทเฮียบอกเฮ้ย ซื้อเก็บไปเถอะเพื่อนๆมันจ้าบไปสักทีเดียวนะฮะนี่ ชอบมากชอบมากอ่ะไปดูเลยว่าเฮียจะให้กี่คะแนนนะนี่มีหางอะไรเงี้ยตรงเนี้ยย้ายออกมาอยู่ที่ นี้ได้นะฮะเวลามันแปลงร่างเนี่ยเวลามันแปลงร่างเนี่ยเห็นปะนี่ วิธีการของมันเนี่ย ย้ายมาอยู่ ตรง หูนะฮะแล้วก็ประกบกันจ้าไปเลยจ้าไปเลยนี่เวลามันแปลงร่างเนี่ยเปลี่ยนร่างกันเนี่ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะนี่ ร่างปกติมันเป็นแบบนี้นี่
Okay.
นะแล้วเปลี่ยนมันก็เป็นอย่างนี้นี่ เจี๊ยกเจี๊ยกไปเลยเอ้าไปดูดีกว่าเฮียจะให้กี่คะแนนนะแต่ก็ไม่รู้อยู่แล้วละ5 คะแนนเอาไปเถอะ200 บาทนะอ่ะโอเคไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยถึงมันจะเล็กแต่มันก็พริกขี้หนูนะนี่สำหรับกล่องนี้นะครับผมนี่ SDW Hero นะครับผมก็คือว่าตัวเนี้ยเป็น Gundam World นะฮะโคตรเท่เลยนะครับ เฮียบอกได้เลยว่า ความหล่อของมันถึงจะเป็น SD นะซึ่งเฮียเนี่ยมองข้าม SD มาค่อนข้างเยอะเลยแต่คือว่ามันไม่ค่อยถูกใจในช่วงที่มันเป็นของพวก สามก๊กอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าตัวเนี้ย
Okay.
SDW เนี่ยเฮ้ยพอไปดูอนิเมะของมันเนี่ยเฮ้ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะฮะ ตัวนี้เป็น number 01นะครับผมก็ ออกมา เมื่อวานนี้เฮียก็รีบ ประกอบและเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะกับเจ้าตัวนี้ครับผมนี่ก็ให้ดูกล่องอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือว่า WokongImpulse Gundam นะครับผมซึ่งราคาที่200 บาทอย่างที่บอกไปแต่ปรากฏว่าพอลองประกอบไปแล้วทุกคนมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย200 บาทนี่มันโคตรคุ้มนะ บันไดทำออกมาแยกสีออกมาเนี่ย ถือว่าดีเลยมีส่วนที่เป็น part ใส มีส่วนที่เป็นสติกเกอร์มีส่วนที่เป็นร่องมีส่วนที่บนแยกชิ้นสีนะครับผมแล้วก็ ใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะฮะถือว่าคุ้มในราคาที่200 บาทเฮียไม่รู้จะพูดยังไงแล้วบอกได้เลยว่า ทุกคน ดีงามว่ะ ค่อนข้างดีงามค่อนข้างชอบเลยนะกับเจ้าตัว วูคงตัวนี้นะฮะอ่ะ พอไปดูอนิเมะแล้วเนี่ยจากไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มันตอนแรกเลยมันตกมาจากนอกโลกเสร็จปุ๊บก็อาละวาดแล้วก็ถูกปราบครั้งแรกเนี่ยถูกปราบด้วยตัวตำรวจที่เราจะรีวิวตัวต่อๆไปนะครับผมซึ่ง
Okay.
ความเท่ของเจ้าตัวตำรวจนี่มันก็เท่เลย นะฮะยังไม่ได้ประกอบแต่ประกอบเรามาพูดถึงวูคงกันแล้วกันนะอ่ะ กายภาพด้านนอกของมันเนี่ยเวลาประกอบไปแล้วเนี่ยข้องอแขนเนี่ยมันขยับได้อยู่แล้วนะครับแขนเนี่ยมันงอได้ขามันงอได้นะฮะแต่สิ่งที่พิเศษก็คือว่าเวลามันเปลี่ยนร่างเนี่ยไอ้ตัวนี้นะนำมาพูดถึง หัวเนี่ยหัวมังกรอันเนี้ยมันสามารถเหน็บเข้าไปด้านบนของหัวแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเรา กายร่างเนี่ยก็คือว่าจะเอาหัวตรงเนี้ยนะฮะมาใส่ที่หน้ามันมีรูให้ใส่เนี่ยถึง2อันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีไอ้ part ใสเนี่ยใส่เข้าไปแล้วด้านข้างหูเนี่ยเห็นไหมที่มันอยู่ด้านข้างหูเนี่ยเป็น part สีแดงกับ part สีทองตรงเนี้ยเวลาเรา กายร่างของมันเนี่ยเอามาใส่ที่ตรงมือมันก็กลายเป็นกรงเล็บ นะฮะแล้วก็ในส่วนของบวกเพิ่มเข้าไปตรงข้อเท้าเนี่ยเราก็เอามาบวกกับตรงกรงเล็บเนี่ยมาใส่ตรงแขนมันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอุ้งมือที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะก็เฮียถึงได้บอกว่าเฮ้ย ไอ้จุด หลายๆจุดเนี่ยที่มันเป็น part ใสเนี่ยที่มันติดไปกับตัวเนี่ยมันทำได้สามร่างนะก็คือเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มี part ใสนะฮะแล้วก็ตัวที่มี part ใสอยู่ที่เท้าอยู่ที่หัวอยู่ที่หูเนี่ยนะฮะด้านข้างหัวเนี่ยก็เป็นร่างแบบนี้นะฮะนี่ ก็คือว่าและอีกอันหนึ่งก็คือว่าแปลงร่างเอา part ใสเนี่ยมาประกบมาที่มือแล้วก็ไอ้ตรงหัวมังกรเนี่ย ปิดไปที่หน้าแล้วก็ไอ้ตรงขาเนี่ยมาใส่ตรงที่มือเฮ้ย มันมีลูกเล่นค่อนข้างดีเลยกับ กันดั้ม ที่เรามองข้ามหรือว่าพูดกันเลยว่ากระจอกงอกง่อยเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้คือบันไดแม่งทำออกมาโคตรดีเลยว่ะ
Okay.
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความ มีลูกเล่นในราคาแม่งแค่เนี้ยอย่างที่เฮียบอกไปคือ มันดีว่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงมีความรู้สึกว่าหลงรักกับราคาและของที่มันให้มานะเฮียไม่ได้มาพูดนะว่ามันจะป้ายยาหรือไม่ป้ายยานะของแม่งดีอยู่แล้วอ่ะแล้วเนี่ยหางเหิงที่มันให้มาเนี่ยขยับบิดได้นะฮะหัวเหออะไรเนี่ยดีว่ะดีงามแล้วก็บองอาวุธที่มันให้มานะก็ถือว่าดีเอางี้ดีกว่า5ดาวโดยรวมอ่ะเฮียให้อยู่ที่5ดาวเลย ดีมาก 2เนี่ยการประกอบความสนุกในการเปลี่ยนลูกเล่นของมันเนี่ยเฮียก็ให้5ดาว แล้วก็ความคุ้มค่าของมันเฮียให้ไป20ดาวเลยนะ เด็ดจัดก็คือว่าเป็นตัวแรกของ SDW นะครับผมก็เป็นกันดั้มฮีโร่ กับก็ตัววูคงกล่องนี้นะเฮียบอกเลยว่าโคตรคุ้มว่ะไม่อยากจะพูดอะไรมากพูดไปก็ ไปซื้อเอาดีกว่านะฮะเฮียจะซื้อเก็บอีกสักกล่องหนึ่งแล้วก็เอามาแต้มสีนะฮะตัวนี้เฮียมันอาจจะเห็น detail ไม่ชัดเพราะว่าเฮียไม่ได้ตัดเส้นเพราะเฮียอยากที่จะลองประกอบแบบนี้ดูนะฮะแต่ถ้าเกิดตัดเส้นแล้วเนี่ยเฮียมีความรู้สึกว่ามันจะมีมิติมากขึ้นเลยเอางี้ดีกว่าทุกคนไม่เชื่อเฮียลองไปซื้อครับไม่เสียหลาย200 บาทไปจัดกันเลยครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เป็น SDW 01 วูคงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูตัวที่2ว่ามันจะเป็นอะไรเฮียจะเอาตำรวจก่อนหรือว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งก่อนนะก็เดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้นะจ๊ะไปแล้วจ้ะถ้าใครชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมไปแล้วจ้าสวัสดีครับ